ครับเอาเสนอหน้าหน่อยบุญรักษ์ คลองมิ่งครับผม อยู่กาฬสินธุ์นะพี่น้องเด้อมื้อนี้เอามาเบิ่งไก่พี่น้อง ไก่จริง ๆ นะครับ ไม่ใช่น้องไก่ ไก่ชนครับ ไม่เห็นไก่แล้วคิดถึงพ่อศักดา พิษณุโลกปัญญานุกูล เจ้าพ่อไก่สวยไก่พระนเรศวร อันนี้เป็นไก่ชนนะครับ มีเวทีสนามประลองฝีมือด้วยดูสิครับนี่สิครับเนี่ย โอ้โหไก่ราคาเป็นแสนนะพี่น้องนะ เด็กปัญญาเราได้เรียนรู้การเลี้ยงไก่การให้น้ำไก่ธรรมดานะครับ ไก่ไม่ธรรมดานะครับ ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือต้องดูแลเขา เห็นไหมครับเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับมืออาชีพนั่นน่ะ ลูกๆเราก็ได้เรียนรู้นี่แหละคุณครูอาจารย์โอ้ต้องชื่นชม พอมีเกียรติแล้วก็ทีมงานนะครับ ที่ดูแลอย่างดีเลยลูกของพวกเรานะครับ เป็นกลุ่มเด็กบกพร่องทางสติปัญญา ต้องเอาวิชาชีพพวกนี้เข้ามานะครับ ต้องมีวิชาชีพเป็นหลักเลย เขาจบจากนี้ไปก็จะได้ไป มีอาชีพ เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด ทำโน่นทำนี่เนาะอย่างผมมาก็จะเอา ไส้เดือนมาการขยายพันธุ์พืชเนาะ ช่วงที่เป็นผู้บริหารอยู่โสตสุรินทร์ก็ทำมันทุกเรื่องแหละพาครูทำแต่เสียดายครับพลาดโอกาสในเรื่องการขยายพันธุ์พืชเนาะการตอนกิ่งการเสียบยอดการทาบกิ่ง ไม่ได้ทำ วันนี้มีโอกาสก็เลยอยากจะเผยแพร่ตรงนี้นะครับ อยากจะฝากถึงคุณครูอาจารย์ ที่สอนเด็กนะครับ ไม่ว่าจะเด็กบกพร่องทางสติปัญญาเด็กปกติอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราได้เน้นเขาให้เขารู้จักการขยายพันธุ์พืช พอเกษียณไปแล้วถึงรู้ว่าวิชานี้เป็นวิชาที่หากินได้ตลอดชีวิตนะครับ นะหากินได้ตลอดชีวิตเลยการขยายพันธุ์พืชยิ่งเก่งเนาะ เสียบยอดนี่โอ้ยพี่น้องเอ๋ย เนี่ยฝรั่งอย่างเงี้ย เราตอนกิ่งอะไรได้อันไหนเรา เสียบยอดได้เสียบยอดอันไหนตอนกิ่งได้ตอนเนาะ เป็นบรรยากาศแห่งความร่มรื่นเห็นไหมครับไก่เยอะแยะมากมายมีทั้งไก่ พื้นบ้านไก่สารพัดไก่เลย อยากให้หลาย ๆ ท่านเข้ามาดูนะครับ พื้นที่เป็นลักษณะนี้แหละครับคงไม่ หรูหราสะอาดสะอ้านทำโรงมาตรฐานไม่จำเป็น ผมไปดูหลาย ๆ โรงเรียนโอ้ยโรงเลี้ยงไก่มาตรฐานมากแต่ไม่มีไก่สักตัว มาดูแบบนี้ครับ แบบบ้านเราเนี่ย พื้นๆเนี่ยนะครับ มีทั้งเป็ดมีทั้งไก่เย็นๆมาน้องๆคุณครูก็มานั่งคุยกัน เสวนาทำนู่นทำนี่เป็นแบบพี่แบบน้องนั่นคือ การทำงานนะครับ มาการทำงานได้งานก็ต้องแบบนี้ครับ ต้องงานแบบนี้ไม่ใช่งาน เลิศหรูอลังการอะไรมากมาย เพราะเด็กเราก็เป็นเด็กรากหญ้าเนาะเราก็เป็นครูรากหญ้าเพราะฉะนั้นก็ ฝากถึงท่านผู้บริหารคณะคุณครูทุกท่านนะครับ ช่วยกันเน้นเรื่องอาชีพครับผม 0818787089 สวัสดีครับ